วันแห่งการปลุกพลัง คุกมรณะระดับเอส การดำรงอยู่ที่เก่าแก่ที่สุด ดันเจียนระดับเอสแห่งแรกที่ปรากฏขึ้นบนดาวเคราะห์สีน้ำเงิน ตลอดหลายสิบปี ดันเจียนคุกมรณะยังไม่เคยถูกพิชิตได้ และมีเหล่าผู้แข็งแกร่งนับไม่ถ้วน ต้องจบชีวิตลงที่นี่ แต่ตอนนี้ซันซูหมิงได้บุกเดี่ยวคุกมรณะ และสังหารอสูรศักดิ์สิทธิ์ที่แข็งแกร่งที่สุดลงได้ ทว่า ซูหมิงอย่าดิ้นรนอีกเลย มอบสัตตาวุธเทพมาซะ เทพสังหารแกจบเห่แล้ว ซูหมิงยอมจำนนซะดีๆ แกคือวีรบุรุษของเผ่ามนุษย์ เราจะให้แกตายอย่างสงบ บอกมาว่าแกซ่อนศาสตราวุธเทพไว้ที่ไหน บางทีอาจจะเหลือร่างไว้ให้ครบสามสิบสอง เฮ้อ พวกแกนี่มันฉวยโอกาสตอนที่ซันพิชิตดันเจียนเนี่ยนะ ทั้งหมดนี้คือแผนที่แกวางเอาไว้เองเลยหรือไงกัน จางถัง มอบศาสตราวุธเทพมาซะ ซูเหมิง ฉันจะเห็นแก่ความเป็นพี่น้องในอดีตไม่ฆ่าแก แค่ทำลายพลังยุทธทั้งหมดของแก ซันนี่มันตาบอดสนิทเลยจริงๆ ตั้งแต่สิบแปด ซันก็นับแกเป็นพี่น้องร่วมสู้เคียงบ่าเคียงไหล่มาตั้งหลายปี ไม่เคยเห็นความไร้กาจของแกเลยแม้แต่น้อย ในเมื่อพวกแกอยากได้ศาสตราวุธเทพ อยากเห็นอานุภาพของแหวนเทพทวนวิถี งั้นเข้ามาแย่งไปให้หมดเลย แต่กลัวว่าพวกแกจะไม่มีปัญญาตั้งหาก คลื่นพลังนี้เป็นพลังที่มีได้แค่จากศาสตราวุธเทพเท่านั้น อย่าซักซะ ข้าซูหมิงแล้วรีบหาศาสตราวุธเทพที่ซ่อนอยู่ซะ เดี๋ยวก่อน ตอนนี้เขามีพลังของศาสตราวุธเทพอยู่ในมือ เราประมาทไม่ได้ แผนยังขาดขั้นตอนสุดท้าย ซูหมิง เสี่ยวมัน เธอมาที่นี่ได้ยังไง ฉันได้ยินว่ามีคนจะลอบทำร้ายซูเหมิง ฉันเป็นห่วงมาก ไม่เป็นไรแล้ว ฉันได้ศาสตราวุธเทพ แหวนเทพทวนวิถีมาแล้ว พวกเขาไม่เป็นคู่ต่อสู้ของฉันหรอก แต่มีเรื่องหนึ่งที่ฉันสงสัย พวกมันรู้ความเคลื่อนไหวของฉันได้ยังไง ก็ฉันเองไง เล่นเสี่ยวมัน ทำไมถึงเป็นเธอ สำเร็จแล้ว แผนขั้นสุดท้ายสำเร็จ เริ่มค่ายกลวงแหวนพันธนาการ ยันอาคมนี้ เล่นเสี่ยวมัน หรือว่าเธอทรยศฉันมานานแล้ว นี่คือวงแหวนพันธนาการที่พวกเราเตรียมไว้สำหรับนายโดยเฉพาะ ตอนนี้นายไม่สามารถใช้พลังฝีมือได้แล้ว ขอโทษนะ ซูเหมิง บอกตามตรงนะ ที่ฉันยอมคบกับนาย ก็เพื่อจางถังเท่านั้นแหละ ปีนั้นปลุกพลังเก้าดาวในตอนนั้น สันใสนายก็เพื่อได้ศาสตราวุธเทพมาก็เท่านั้น สารแล้ว ข้ามันสิ่งศาสตราวุธเทพมา หยุดนะ เธอมาได้ยังไง จี้เหยา ซูเหมิง อย่าเพิ่งยอมแพ้ อย่าให้ไอ้พวกคนชั่วชั้นต่ำนี้ได้ศาสตราวุธเทพไป จี้เหยา ผู้เรียกวิญญาณมรณะ ฮึ ก็แค่มาตายเพิ่มอีกคน พวกเรามีผู้เชี่ยวชาญหลายสิบคน ต่อให้เง็กเซียนลงมา ก็ช่วยชีวิตซูเหมิงไม่ได้ ระวัง เธออย่ามาโทษฉันนะ เพื่อนร่วมสันจี้เหยา จะจี้เหยา เวลานี้แกอย่าเสียแรงมาเป็นห่วงคนอื่นเลย แกเองก็ตายไปซะ มอบศาสตราวุธมา ฉันอาจจะพิจารณาไว้ชีวิตมาหมาของแกก็ได้ พวกแก เดรัจฉาน ทักษะระดับเทพระเบิดพลัง พลังนี้คือพลังระดับเทพ จี้เหยา ทำไมเธอต้องมา ฉันทำให้เธอผิดหวังมาหลายครั้ง ซูเหมิง จะตายเราก็ต้องตายด้วยกัน วันนี้สันเทพสังหารซูเหมิง ขอตั้งสัตย์ปฏิญาณณที่แห่งนี้ หากปีหน้าสันได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง จะต้องบดขยี้พวกแกให้เป็นเส้นๆเล่นเสี่ยวมัน จางถัง เขาคิดจะทำอะไร เขาคิดจะเอาศาสตราวุธเทพเข้าไปในคุกมรณะ แล้วรีบหยุดเขา สิงศาสตราวุธเทพกลับมา พวกแกอยากได้ศาสตราวุธเทพ ก็มาเอาไปเลย สะสันตายแล้วเหรอ ที่นี่ที่ไหนกัน ออกมาแล้ว พิธีปลุกพลังของสถาบันอันดับหนึ่งเสียนเจง สถาบันรุ่นที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หวังเฉียง ปลุกพลังสำเร็จ อาชีพสายชีวิต นักเวทเสริมพลัง คุณสมบัติกำเนิดสามดาว ในพิธีปลุกพลังนี้ ส่วนใหญ่ที่ปลุกพลังได้ คืออาชีพสายต่อสู้ไม่ใช่เหรอ นักเวทเสริมพลังก็มีประโยชน์มากในอาชีพสายชีวิตนะ ตำแหน่งในอนาคตไม่ต่ำหรอก พิธีปลุกพลังเหรอ ปีนี้โรงเรียนเราโชคไม่ค่อยดีเลยนะ ความรู้สึกที่คุ้นเคยนี้ สันย้อนเวลากลับมาตอนอายุสิบแปด วันที่สันร่วมพิธีปลุกพลัง นักเรียนที่เพิ่งปลุกพลังสำเร็จ เจ้าอ้วน หวังเฉียง ชาติที่แล้วก็เป็นนักเวทเสริมพลัง ถ้าจำไม่ผิด คนปลุกพลังต่อจากนี้คือ หลี่ซงหยาง ปลุกพลังสำเร็จ ต่อสู้ อาชีพนักรบ คุณสมบัติกำเนิดสองดาว เสี่ยนเย่ปลุกพลังล้มเหลว ซงเล่ปลุกพลังสำเร็จ นักเวทต่อสู้ ต่อจากนี้เซินหลี่ซงหยาง สำเร็จแล้ว ปลุกพลังสำเร็จ อาชีพสายต่อสู้ นักรบ คุณสมบัติกำเนิดสองดาว ต่อมาเสี่ยนเย่ ฉันอุตส่าห์พยายามรอวันนี้เพื่อปลุกพลังมาตลอด อย่าเสียใจไปเลย โชคไม่ดี ปลุกพลังล้มเหลว ปลุกพลังสำเร็จ อาชีพสายต่อสู้นักเวท คิดไม่ผิด สสันกลับมาเกิดใหม่แล้ว โอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตอีกครั้งนี้ สวรรค์ต้องการให้ฉันเปลี่ยนแปลงความเสียใจทั้งหมดใช่ไหม ว้าว อาชีพต่อสู้ลับ จางถัง ปลุกพลังสำเร็จ นักรบคอนมัน ระดับคุณสมบัติกำเนิดแปดดาว อาชีพต่อสู้ลับคนแรกปรากฏตัวแล้ว สมแล้วที่เป็นจางถังคุณชายใหญ่แห่งตระกูลจาง พ่อของเขาเป็นอาชีพจักรพรรดินักรบ แม่ก็เป็นนักรบมัน สายเลือดของเขานั้นบริสุทธิ์มากอยู่แล้ว จางถัง น่ายินดีอย่างยิ่ง สถาบันอันดับหนึ่งเสียนเจงของเรามีอัจฉริยะแปดดาวออกมาเร็วขนาดนี้ ที่แท้นายก็อยู่ที่นี่นี่เอง ซูหมิง ฉันตามหานายตั้งนานแล้ว จะจี้เหยา ทำไมทำหน้าตกใจแบบนั้นล่ะ บนหน้าฉันมีอะไรเหรอ มะไม่มีอะไร แค่คิดว่าอยากจะแสดงความยินดีกับจี้เหยาล่วงหน้า หา ทำไมต้องยินดีกับฉันด้วยล่ะ จี้เหยา ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเธอขึ้นไปก็จะรู้เอง ดีใจจังที่ยังได้เจอเธอ คนต่อไป จี้เหยา ถึงตาฉันแล้ว นักเรียนโปรดวางมือลงบนศิลาจารึกสวรรค์ มาอีกแล้ว เป็นอาชีพลับ จี้เหยาปลุกพลังอาชีพต่อสู้ลับ ผู้เรียกวิญญาณมรณะระดับกำเนิดเจ็ดดาว สุดยอดไปเลย มีอาชีพต่อสู้ลับอีกคนแล้ว จริงเหรอเนี่ย ปีนี้สถาบันเราโชคดีเกินไปแล้วมั้ง เป็นไปตามที่คาดไว้จริงๆ ถ้าอย่างนั้นคนต่อไปก็ถึงตาฉันแล้ว ให้ความโชคดีดำเนินต่อไป นักเรียนคนต่อไป ซูหมิง ซูหมิง สู้ๆนะ ก่อนหน้าปลุกพลังอาชีพลับติดต่อกันไปสองคนแล้ว ไม่ใช่ว่ามาคนที่สามอีกนะ ฉันว่าไม่หรอกนะ ซูหมิงคนนั้นอยู่ห้องหนึ่ง แต่เป็นเด็กกำพร้า โลกที่ถูกครอบงำโดยเหล่าผู้ปลุกพลัง ดาวเคราะห์สีน้ำเงิน อาณาจักรมังกร นับตั้งแต่หลายสิบปีก่อน วันแห่งการปลุกพลังมาเยือน ทุกคนที่มีอายุครบสิบแปดสามารถเซ็นร่วมพิธีปลุกพลังเพื่อเปลี่ยนอาชีพและกลายเป็นผู้ปลุกพลังได้ ผู้ปลุกพลังได้เปลี่ยนโฉมหน้าของโลกใบนี้ ไม่เพียงแต่จะได้รับพลังที่สามารถบิดเบือนกฎเกณฑ์และอุปกรณ์รวมถึงความมั่งคั่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตได้ แต่ในขณะเดียวกันต้องเผชิญหน้ากับอสูรยักษ์ที่ดุร้ายและดันเจี้ยนที่น่าสะพรึงกลัว รวมถึงความท้าทายที่นับไม่ถ้วน ส่วนในชาติที่แล้ว ในฐานะเด็กกำพร้าที่ใช้ชีวิตด้วยเงินช่วยเหลือและทุนการศึกษามาตลอด ในวันพิธีปลุกพลังนั้น ฉันโชคดีได้รับความโปรดปรานจากสวรรค์ ในตอนนั้นก็มีปรากฏการณ์ประหลาดจากฟ้า และท้ายที่สุดก็ปลุกพลังคุณสมบัติกำเนิดเก้าดาว อาชีพตำนาน เทพสังหาร แต่ในวันนี้ในชาตินี้ ฉันจะต้องทำให้ทุกคนประหลาดใจอีกครั้ง คลื่นพลังแบบนี้ไม่ใช่ว่ามีอัจฉริยะคุณสมบัติกำเนิดเก้าดาวขึ้นไปปรากฏตัวหรอกนะ ปรากฏการณ์ประหลาดแบบนี้หรือว่าจะเป็นอาชีพลับอีกแล้ว ไม่จริงมั้ง ติดต่อกันสามคนเลยเหรอ จะบ้าไปแล้ว มาเลย ให้ฉันได้สัมผัสคลื่นพลังของอักขระนี้อีกครั้ง น่ะ นี่มัน ศาสตราวุธเทพ แหวนเทพทวนวิถี มันย้อนเวลากลับมาพร้อมกับฉันด้วยงั้นเหรอ นี่คืออะไร ระบบเปลี่ยนอาชีพเทพสังหารที่แข็งแกร่งที่สุดผูกมัดสำเร็จ ระบบได้ผูกมัดอาชีพใหม่เอี่ยมให้กับคนปลุกพลังสำเร็จ อาชีพระดับเทพ เทพกระบี่ อะอาชีพระดับเทพ เทพกระบี่งั้นเหรอ?